คุณขวัญเล่าว่า เรื่องเพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่กี่ปีนี้เองค่ะ คือเราอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ อยู่มาจะ10 ปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลย ได้ยินแต่คำร่ำลือจากชาวคอนโดที่พูดถึงเรื่องผีในลานจอดรถมาโดยตลอด ลานจอดรถที่คอนโดเราจะมี5 ชั้น ด้านหลังจะมีต้นไทรพร้อมกับศาลตายาย ศาลเจ้าแม่ อย่าให้บรรยายบรรยากาศตอนกลางคืนเลยค่ะ จัดว่าน่ากลัวมากๆ และแล้วก็ถึงวันของเราจนได้ค่ะ มีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นฝนตกทั้งคืน และเราก็กลับถึงคอนโดดึกพอสมควร แต่ยังดีที่มีแฟนนั่งรถกลับมาด้วยกัน พอวนรถขึ้นไปถึงไม่ชั้น4ก็ชั้น5นี่แหละค่ะ ตอนที่กำลังถอยรถจอด เราก็มองหน้าจอที่เป็นภาพจากกล้องท้ายรถ เราก็ต้องเบรกนิดนึง เนื่องจากมีคนกำลังเดินผ่านท้ายรถไป แต่พอมองกระจกหลัง และกระจกมองข้าง เพื่อจะดูให้แน่ใจว่าเขาพ้นหลังรถเราไปแล้วแน่ๆ ปรากฏว่าไม่มีใคร มองจนทั่วก็ไม่มี คือหายไปเลย จังหวะนั้นแฟนก็พูดขึ้นมา เฮ้ยใครวะ เรานี่รู้เลยว่าโดนละ คือแฟนก็ถามเรา ใครวะ มาทำอะไรดึกดื่น เห็นใช่ไหม เราก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตอบอะไร ได้แต่บอกว่าไปคุยกันที่ห้องนะ เรารีบเดินนำหน้าแฟนไปแบบไม่พูดไม่จา คิดในหัวว่า จริงเหรอ เป็นไปได้เหรอ ตาฝาดมั้ง จนมาถึงห้องก็คุยกับแฟนว่า เห็นอะไรมา แฟนเราบอกว่าตอนวนรถขึ้นมาจะจอด เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนยาม ยืนกางแขนขวางรถอยู่ ที่สำคัญตัวสูงเกือบถึงเพดานลานจอดรถเลย คือเรานี่หลอนเลยค่ะ เพราะที่เห็นจากกล้องก็เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกัน แต่พอลงจากรถกันมาเขากลับหายไปแล้ว หลังจากนั้นเราไม่เคยกล้ากลับดึกอีกเลย พอเราได้เจอเองครั้งนั้นแล้ว เลยนึกไปถึงครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาแล้วที่เรากลับดึก เรากลัวการขึ้นลานจอดรถคนเดียวตอนกลางคืนมาก แล้วพอดีขับผ่านวงเหล้าที่นั่งกินกันอยู่ที่ร้านค้าหน้าคอนโด เราเลยจอดรถแล้วขอให้ช่วยขึ้นไปจอดรถเป็นเพื่อนหน่อย แต่สรุปไม่มีใครยอมไปเป็นเพื่อนเราเลยสักคน มารู้ทีหลังว่าพวกเขาก็เคยเจอกันมาทั่วหน้า บ้างก็เจอเป็นผู้หญิงห้อยหัวลงมาจากเพดานลานจอดรถ ถึงกับสติแตกวิ่งลงมาเลยก็มี บ้างก็เจอคล้ายๆกับที่เราเจอ คือเป็นผู้ชายลักษณะเหมือนยาม ตัวสูงผิดปกติ เดินอยู่ตามชั้นต่างๆ แล้วก็หายไป และก็หลอนสุด คือสามีของผู้หญิงคนหนึ่งในคอนโด เขาลงไปเอาของที่รถ แล้วพี่ผู้หญิงก็มองลงมาจากระเบียงห้อง แล้วเห็นผู้หญิงผมยาวกำลังเดินตามสามีเขา ที่สำคัญเห็นมีแค่ครึ่งท่อนบน มีเรื่องราวอีกเยอะแยะเลยที่ได้ฟังมาจากชาวคอนโดแห่งนี้ ส่วนเราไม่ได้เจอแค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ยังเคยเจออีกที่ลานจอดชั้น 5 มีเหตุให้ต้องกลับดึกอีกเช่นเคย แต่ครั้งนี้อุ่นใจหน่อยที่มีรถขับนำหน้าอยู่หนึ่งคันเป็นผู้ชาย พี่ผู้ชายเขาจอดเสร็จก็ลงจากรถแล้วเขาก็หยุดชะงักมองอะไรบางอย่าง แล้วก็รีบบึ่งเดินลงไปเลยค่ะ ไอเราก็อ้าวไม่รอกันเลย พอเราจอดรถเสร็จลงจากรถมาก็ได้ยินเสียงค่ะเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเราเลยมองไปตามที่พี่ผู้ชายมองเมื่อกี้นี้ก็เห็นเป็นกระสอบทรายซ้อมมวยขนาดใหญ่เท่าคนนะคะกำลังแกว่งเองไปมาอย่างแรงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตต่อหน้าต่อตาเราเลย ทั้งที่ไม่มีใคร และก็ไม่มีลมด้วย จะอยู่ทำไมล่ะคะ โกยใส่ตีนหมาสิคะ ตอนเช้าเราถึงมาดูอีกทีว่ามันแกว่งได้ยังไง เลยลองผลักกระสอบดู มันหนักมากๆ ถึงลมพัดก็ไม่มีทางโยกเองได้แน่ ช่วงนั้นเราถึงขั้นจอดรถทิ้งเลย ไม่ใช้รถแล้ว กลัวลานจอดรถขึ้นสมองมากๆค่ะ ปกติเป็นคนไม่กลัว แต่ก็ไม่อยากเจอ พอได้มาเจอกับตัวเองจริงๆ บอกเลยค่ะ กลัวหนักมาก และที่นี่คงมีคนเจอกันเยอะมาก จนไม่นานนี้เอง ชาวคอนโดเราเลยรวบรวมเงินกัน เพื่อนิมนต์พระมาทำบุญครั้งใหญ่ที่ลานจอดรถค่ะ